วิธีตัดภาพ background พื้นหลังเอาเฉพาะคนมาใช้งานนะครับ เวลาเราจะซ้อนภาพเบื้องต้นนะครับ เราจะขยับภาพไม่ได้ใช่ไหมให้เราคลิกขวานะครับ ผมที่รูปภาพแบบนี้นะครับ มาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเมนูนะครับ In Front Track ตรงนี้นะครับผมเราคลิกเข้าไปครับ จากนั้นตรงนี้ภาพมันจะเลื่อนได้ เดี๋ยวผมจะเอาไปซ้อนไว้ด้านบนแบบนี้นะครับ ผมจะตัดภาพใส่ด้านบนตรงนี้นะครับ จากนั้นเราดับเบิลคลิกตรงรูปตรงนี้ครับที่เราจะตัดดับเบิลคลิกหนึ่งครั้งครับ มันจะมีเมนูนี้โชว์ขึ้นมานะครับ remove background นะครับ เรากดเข้าไปครับ จากนั้นมันจะเป็นเมนูแบบนี้นะครับ เห็นไหมสีม่วงๆครับ เราลากตรงนี้ครับ ให้ครอบรูปคนนะ ที่เราจะตัดด้านล่างด้วยนะครับ เท้าด้วยนะครับ ลากลงมาครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ สังเกตนะเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้สีมันจะล้นๆเลอะๆนิดนึงใช่ไหมครับ ให้เรามาตรงนี้ครับ ตรงบวกเนี่ยนะฮะเรากดคลิกเข้าไปครับ เราจะได้เมนูดินสอมาแบบนี้ครับ ให้เราลากนะครับ ลากมาเลยครับแบบนี้เห็นไหมนี่นะครับ แขนเสื้อเหมือนกันนะครับ เนี่ยมันนิดนึงนะเห็นไหมเราจะลากนิดนึงครับ ตรงนี้นะนิ้วด้วยครับเห็นไหมมันอาจจะไม่ได้ละเอียดเท่า Photoshop นะครับ แต่ผมมองว่ามันใช้งานได้ในระดับหนึ่งสำหรับใครที่แบบอยากจะเอาไว้ตัดภาพ background นะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ เรามากดคลิปตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ ตรงนี้ background ด้านหลังก็จะหายไปนะครับ เราก็จะเหลือเฉพาะรูปคนแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเอามาใช้งานได้นะครับสำหรับใครที่อยากอยากจะตัดต่อภาพพื้นหลังเอาไว้ใช้งานเอาไว้ทำงานนำเสนอต่างๆ เราก็สามารถทำเหมือนคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับทำแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับผมคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ